สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับช่องของ OatReal ThisIsMe คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในการที่จะมารีวิวกระเป๋า ที่เคยบอกก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ใครไปดูกันแล้วกันเป็นคริสโตเฟอร์ของตัวหลุยส์วิตตองวันนี้โอ๊ตก็จะมารีวิวในส่วนตัว Bomb Bag ซึ่งกระเป๋าใบนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ากว่าจะได้มาเนี่ยคือ หนักหนาสากรรจ์อยู่เหมือนกัน เนื่องจากว่าช่วงที่สั่งเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เป็นต้นต้นเดือนแล้วก็ไอ้ต้นปีแล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่ามีเรื่อง pandemic พอดีก็คือโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นก็คือในต้องมีการสั่งออนไลน์เท่านั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่า ในการสั่งซื้อกระเป๋าออนไลน์เนี่ยซึ่งราคาตอนนั้นก็ยอมรับว่ากระเป๋าหลุยใบนั้นก็คือจริงๆไม่ได้อยากได้ แต่เนื่องจากว่าเพื่อนรักสุด love ของเราเนี่ยก็คือบอกเฮ้ยโอ๊ตใบนี้มึงต้องมีเพราะว่าเขากำลังฮิตกันมากๆก็เลยโอเคกูซื้อก็ได้วันแต่ก็คือต้องเป็นการซื้อสั่งออนไลน์อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงเขาล็อกดาวน์กันแล้ว ก็เลยแต่ทาง เอส เอ เนี่ยก็คือมีมี contact ของ เอส เอ กันอยู่แล้ว เพราะว่าก็เคยซื้อของของเขาบ้างบ้างบางคราว แต่ก็ไม่ซื้อบ่อย เพราะว่าเสียดายตังค์ดูปัญญาอ่อนมาก แต่ก็คือพอสั่ง เอส เอ เนี่ย เอส เอ บอกว่า เฮ้ย you ใบเนี้ยคือมันของขาดจริงๆ ซึ่งถ้าเกิดว่า you อยากจะได้จริงอ่ะ you จะต้องสั่งก็คือ purchase ก่อนก็คือจ่ายเงินก่อน แล้วคือของจะได้อีกประมาณ กี่สัปดาห์วะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน แต่ไปมากว่าจะได้ของอ่ะเกือบ สาม เดือน ก็เลยตอนแรกก็คือจะเกือบถอดใจแล้วว่ากูจะเอาดีไหมวะ เพราะว่าของก็ไม่เห็นนู่นนี่นั่นใช่ว่าเออใครๆเวลาซื้อของเกือบแสนนี่ก็รู้สึกว่าต้องอยากเห็นของแต่คือด้วยความตัดใจโอเค ซื้อก็ซื้อก็เลยจ่ายตังไปเรียบร้อยผ่านทางออนไลน์ใช่ป่ะแล้วก็คือ ทาง เอส เอ ก็บอกว่าโอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าของมาเนี่ยทางทาง shop เนี่ยตรงที่ซานฟรานซิสโกเนี่ยจะมีการส่งอีเมลเพื่อเป็นการให้เรามา pick up ของ แต่ก็คือว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ก็คือ at least เขาบอกว่า at least นั้น หนึ่งถึงสอง เดือนก็คือ สี่ถึงแปด สัปดาห์ แต่ไปมาแม่งเกือบ สาม เดือนก็คือประมาณ สิบ week แล้วก็โอเค ช่างแม่ง แต่พอได้ของมาเนี่ยก็คือไป pick up เอากลับมาก็คือมันไม่ยอมให้เข้า store ด้วยนะตอนนั้นก็คือด้วยความที่ว่าเขาจำกัดคนเข้ามากๆอ่ะเออก็คือถ้าเกิดใครจะเข้า store เนี่ยก็คือต้อง make appointment แต่เราก็ make appointment ไปเบื้องต้นแล้วว่าเออจะมา pick up แต่ไม่สามารถ pick up ข้างในได้ หรือว่าทาง เอส เอ ไม่ยอมให้เข้าไปก็ไม่รู้ช่างแม่งเถอะ ก็เลยได้กลับมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ย กลับมาถึงบ้านเสร็จเฮียรู้สึกว่า มันมันแปลกๆตรงที่ว่าหลุยส์วิกตองไม่น่าจะทำคุณภาพที่แบบว่าแย่ขนาดนี้ ไม่เอาดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคุณภาพที่ได้มันเป็นอย่างไร เพราะว่ารู้สึกว่า fail มากๆ ไปดูกัน ก็คือตัวจะเป็น Bomb Bag ตัวหลุยส์วิกตองใบนี้ ซึ่งด้านในก็ จะเป็นรุ่นนี้คือคือทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตมากๆ และอยากจะบอกว่า การแต่งตัวคือยากมากๆนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมาบอกข้อดีข้อเสียกันดีกว่า แต่มาบอกที่เบื้องต้นว่าทำไมรู้สึกว่าคุณภาพของตัว Louis Vuitton Bomb Bag เนี่ยรุ่นเนี้ย มันแย่เพราะว่า ไอ้ใบเนี้ยมันผลิตที่สเปน เดี๋ยวมาดูตรงตรงท้ายนี้แล้วกัน ซึ่งเราก็ถามไปว่ามีงานของฝรั่งเศสหรือเปล่า นางก็บอกว่าไม่มีแต่คือ เอส เอ ที่สาขาเนี้ยก็คือถือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ บริการดีมากๆ นางก็เลยบอกว่าโอเคโอ๊ตถ้านั้น you รอประมาณสักเออสามสี่วันเดี๋ยว I จะ collect แบบว่าตัว จากทาง shop อื่นหรือว่าจากทางลูกค้าของเอาตรงๆก็คือเหมือนว่านางเอาของลูกค้าคนอื่นมาให้เลือกก่อน ก็คือไปหานางหลังจากนั้นประมาณสามวันนางก็บอกเออโอ๊ต มีมาให้สามใบเนี่ย you จะโอเคหรือเปล่า ก็คือเราก็เลยไปที่ shop พอไปดูที่ shop ปุ๊บคือแบบว่าทุกอย่าง ตรงพวกรอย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 เย็บพวกเนี้ย เหมือนเหมือนกันหมดเลย แต่คือของเราดีกว่าของพวกเขา ซึ่งมันจะตรงมาก แต่อันเนี้ยคือแบบที่ที่มีอยู่คือเย็บไม่ดีเลย ของเราดีกว่าก็เลยรู้สึกว่าเคบอกว่าเฮ้ยเออ ขอเปลี่ยนไปใช้อันเดิมละกัน <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าเออที่มีที่มาโชว์เนี่ยมันไม่โอเค ก็ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า ถ้าใครที่ที่คิดจะซื้อเออรุ่นนี้นะ ทำใจเลยว่า รอยเย็บตะเข็บต่างๆ ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเลย ทีนี้เรามาดูเรื่องฟังก์ชันดีกว่า ฟังก์ชันนี้คือยอมรับว่าใส่ของได้จุมากๆ จุจริงๆ แล้วก็คือ ตัวสายเนี่ยก็เป็นสายหนัง แต่คือตอนนี้สีเริ่มแบบว่าเริ่มเปลี่ยนสีละนิดๆ แต่ก็คือ ไม่ไม่ไม่ได้แย่มาก อืมรักษาเพราะว่ารักษายังดี เห็นปะ ด้านหลังก็ใส่ของได้จริง เผื่อว่าใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปดูนะ เพราะว่าข้อดีเอาอันนี้แป๊บหนึ่ง มาพูดถึงนี้ดีกว่า เปลี่ยนกล้องนิดนึง ทีนี้เรามาพูดถึงข้อข้อดีกว่า ข้อดีคือ มันแหกปากตะโกนอีกว่าก็ลุยวิตตอง ไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องแบบลุ้นๆว่าใครจะรู้หรือไม่รู้แต่คืออันนี้คือรู้เลยว่าเออมือสะพายของหลุยส์วิตตองอยู่ และตัวนี้รุ่นนี้คือเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งอันนี้ข้อดีนะ เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งคือ ไม่คิดเหมือนกันว่า กระเป๋ารุ่นนี้ราคาแม่งจะพรวดพลาดพุ่งพล่ามากๆ ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่เหมือนกันว่า กูจะเก็บไว้ดีไหม เพราะว่าเห็นราคาตอนนี้คือ resale เนี่ยคือเป็น used กระเป๋า used มือสองเนี่ยเขาขายกันอยู่เท่าไหร่ป้าเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้หาข้อมูลมาเลยนะเนี่ย ตอนนี้เขาขายกันอยู่ เห็นว่าราคาแล้วตกใจอะ่ะ และขายไปได้แล้วด้วย เพื่อนเห็นไหม ขายอยู่ สี่พัน ใบนี้ แล้วตอนนี้ขายออกไปเรียบร้อยแล้วก็เลยเราซื้อมาประมาณรวมรวมภาษีก็ประมาณ พันแปดร้อย ใช่ปะก็เลยคิดว่าเฮียกูจะขายดีปะวะเออเพราะว่าเราได้กำไรอยู่ประมาณเกือบ สองพัน ไม่ติดเพราะว่าเขาหักไปก็ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่ากำไรอยู่ประมาณพัน พันห้าหรือ พันหก ดอลลาร์หูกำไรอยู่ประมาณ สี่หมื่น ซึ่งตอนนี้เคยมีความคิดนะว่า อยากจะกลับไปไปไทยแล้วไปกว้านซื้อมาแล้วก็มาขาย resale ที่นี่เพราะว่ามันหายากจริงๆตัวนี้รุ่นนี้หายากมากๆถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ลองไป ไปจับจ่ายใช้สอยดูนะแต่รู้สึกว่าตอนนี้คือไม่ไม่ไม่มีของแล้วในเว็บไซต์เพราะพยายามดูหาอยู่ทีนี้ อีกข้อเสียอย่างหนึ่งสำหรับคนที่จะใช้อันนี้อันนี้ข้อดีไปแล้วนะคือแหกปากตะโกนคือลุยวิตองแล้วก็จุ แน่นราคาขึ้นพรวดมากจากตอนตอนที่ซื้ออย่างที่บอก พันแปดร้อย รวมภาษีตอนนี้แม่งลอกขายมือสองอยู่ สี่พัน ต่อไปน่าจะขึ้นประมาณไม่ สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย แน่ก็เลยคิดว่า กูเก็บไว้ก็ได้วะโอเค มาดูข้อเสียบ้างดีกว่าข้อเสียคือบางคนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบไอ้ตัวไอ้ตัวลิ้นตรงนี้ในการปิด เพราะว่าเวลาจะสะพายแล้วเนี่ยเดี๋ยวสะพายให้ดูนะ เวลาสะพายไปแล้วเนี่ยเราจะเปิดปิดเนี่ย จะหยิบคงหยิบของก็ต้องเปิดต้องปิดใช่ปะแต่รู้สึกว่า มันโอเคนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดไปเลยอย่างเงี้ยแล้วเห็นแล้วเห็นซิปที่เป็นซิปทองอย่างเงี้ยโดดๆอ่ะ มันดูเป็นกระเป๋าที่ไม่ค่อยมีราคาแต่ถ้าเกิดว่าหลุยทำปิดมาอย่างเงี้ยถือว่าโอเค อันนี้ชอบแต่ในในคลิปของคนใน YouTube หลายคนเขาไม่ค่อยชอบกันเพราะว่าเขาบอกเขารู้สึกลำบากเพราะ เนื่องจากว่าเวลาเปิดก็ต้องเปิดลิ้นตรงนี้ขึ้นแล้วก็ปิดถ้าเกิดว่าเปิดทั้งแบบว่าที่ไม่เปิดลิ้นขึ้นเนี่ยไอ้ตัวซิปเนี่ยมันก็จะไปกินกินเนื้อตรงนี้แต่ whatever อันนี้รู้สึกว่าเป็นข้อดีของเรานะ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ กระเป๋าใบนี้ ทำให้แต่งตัวยากมากพยายามพยายามที่แบบว่า นึกถึงการแต่งตัวเนี่ยว่าจะแต่งตัวยังไงเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่า ใช้ใบนี้คือใช้ใช้น้อยจริงๆเนื่องจากว่ามันแต่งตัวยากอ่ะด้วยความที่ว่าลายมันเป็นลาย โมโนแกรมอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลายหาดไม่รู้ละเออลายลายโมโนแกรมเนี่ยหรอมั้ง มันแต่งตัวเข้ากับชุดได้ยากเนื่องจากว่ามันแหกปากตะโกนเกินไปทำให้รู้สึกว่ากระเป๋าหลังๆเนี่ยคือที่ซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามรีวิวนะที่ซื้อมาเนี่ย จะไม่ค่อยมีเป็นที่เป็นลายโมโนแกรมเท่าไหร่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวโอ๊ตเลยจริงๆที่จะต้องแต่งตัวอะไรเงี้ยมันแต่งตัวลำบากแต่งเราแต่งตัวไม่เก่งไงก็รู้สึกว่าแต่ของมันต้องมีโอเค ข้อเสียก็ไม่มีอะไรมากนะก็มีเนี่ยก็คือคุณภาพคือไม่โอเค แล้วแต่ราคาคือพุ่งเพียดพุ่งพรวดอันนี้ก็ต้องยอมโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเพราะว่า คนเขาทำคนแต่คนไทยทำไม่กี่คนเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ใน YouTube เนี่ยพยายามหาอยู่ว่าจะมาบอกข้อดีข้อเสียไงเพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนทำวันนี้ก็เผื่อว่าใครสนใจเนี่ยก็รีบคว้าไว้นะเพราะว่ารุ่นนี้เขาเหมือนจะไม่ไม่ได้ผลิตแล้ว ถือว่าสวยสวยแต่ แต่งตัวยาก วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมในการรีวิวข้อดีข้อเสียของกระเป๋าที่โอ๊ตมีอยู่นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมาพูดถึงกระเป๋าอีกเรื่อยๆเพราะว่าซื้อไว้แต่ไม่เคยทำคลิปอะไรเลยน่าจะมีอยู่ประมาณสิบใบมั้งเออก็คลิปหน้าเดี๋ยวเอาเป็นกระเป๋าอะไรดีคลิปหน้าน่าจะเป็น Dior ดีป่ะ Christian Dior เพราะว่าตอนนี้เพิ่งออกคอลเลคชันใหม่ล่าสุดที่เป็นของผู้ชายแต่ที่โอซื้อเนี่ยจะเป็นตัว สองพันยี่สิบ ซึ่งที่เป็นตัวที่ collab กับตัวเออ Stussy เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง OatReal ThisIsMe ด้วยนะครับวันนี้ก็ bye ไปก่อนสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสวัสดีครับ bye.